พระเอก เอ็ม วี แล้ว แพ้เป็นตามบิณฑบาตด้วย แล้วถ้าวีแพ้เป็นชีนะ ต่อไปเรียกชีแล้วถ้าเจอสามคนนี้ใครแพ้
หนึ่งศูนย์ สองศูนย์
ใช่
มาเจออาจารย์เว้ย ศูนย์ศูนย์ อุ้ยหนึ่งเท่า
อุ้ย
ใช่
อุ้ย เกม
มา
เนี่ยเขาบอก
นี่ มีพ่นควันด้วย
น้อยว่าแพ้สี่สามให้บอลได้สามศูนย์พอเลยนะ
เฮ้ยหูแม่งหมุนมาเลย
ตบมัน
หมุนมาเลยหมุนมาเลย
เป็นมาครับต่อคิวครับ
เฮ้ย กระบองบุรี <laughs> กระบองบุรีอยู่
โกหาอะไรไม่ไม่หมุนเลย
นี่ โอ้ย เฮ้อ บอลนำเหรอ
มามามา
อ้าวเกมเลย
เกมขึ้นมาลงมา
เป็นไงบ้างครับเล่นดีไหมครับ ความรู้สึกดีใช่ไหมครับ
ตอบสองพันอะ
เลี้ยงหมูเหรอครับเนี่ย โอ้โห
ทำไมทำไม
โหดนะครับเนี่ย
เป็นเจ้าของธุรกิจ
มีฟาร์มของตัวเองด้วย
มีแบบมีฟาร์มของตัวเอง
พ่อแม่ภูมิใจนะครับ
ใช่ค่ะ
คุยจริงๆ
จ่ายิ้มเหรอครับ
ยิ้มห่าเลย
ทำอะไรครับเนี่ย
ไอ้หนุ่ม มึงใครเนี่ยไอ้โอ๊ต ฮะ
เจ้าของกล้องยังกากเลย
เอ้า
แพ้แล้ว
ชนะเนี่ย
ชนะเหรอ
แพ้เป็นชี
ตายตาย
ไอสัตว์ หน้ามึงอะ หน้าอย่างเงี้ยเลย ไปแล้วครับไปชอบ
ฟังเทศไหน พี่น้อง เตรียมตัว
เดินเร็วไปหน่อยเว้ย
สวิตอ่ะมันเล่นเกินนะ
อาจารย์ดีครับ
เดินเดินยัง
อ่าเดินไม่ได้แพ้แล้ว
ก็ไม่ได้โดนแค่คนเดียว ไปไหนล่ะ ก็ตรงนี้ไงเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
บุหรี่
เอามาถึงนะ
เออ
ก็เดินไป
อะไร ถังน้ำเขา จะทิ้งใส่กระเป๋าไว้ หลักฐาน
จะพูดไฟแช็กเลย มึงฟังกูเล่าวะเนี่ย
เอาเล่ามัน
มึงก็ปิดกล้องเลย
ไม่
หลักฐานไอ้สัตว์
ก็เดี๋ยวเอาไปลงไง
ลงแม่
อ่ะพูดมา การละครั้งหนึ่งโค้กซีโร่
ไอ้หนุ่มซายอสูตรเด็กกูจะโกไว้หนุ่มภาษาเด็กหลบเด็ก
ดาวมันจะเป้งกว่าดาว
ไม่ไม่ไม่
ดาวมันจะแบบเป้ง
แจ็คดิ
แจ็คพี่ไม่
เอาตังมาสิไอสัตว์
กลมเลย
ตายคุณคุณจัดตัวอะไรของคุณเนี่ย
พี่นะ
เอายัง
เอาเว้ย
ไม่ใช่เมื่อกี้ถูกแล้ว
ยังไงก็ไม่แพ้เลยเนี้ย
มีอะไรแพ้ดิ ไป
ไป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 สิ เดินอะไร เฮ้ยยังไม่ได้เดินเลย
แพ้แล้วยอมแพ้
ไม่ ไป
กิน
ไอ้
เอาไม่กินหักขา
ไอ้เหี้ย ตายเนี่ยกินสามกินสี่นะเนี่ย กินสามกินสี่เนี่ยถอยไปถ้าไม่ถอยอ่ะ ตัน ไปไป
เวลา
สวัสดีครับ
คนแย่
ปรับเงินสี่ปีกับเรียนสี่ปี
เห็นจูแล้ววะ
แต่ว่าว่าขี่รถออกไปกลับไปแล้วเกิดอุบัติเหตุกินหมู แบบผมมีกล้องอยู่ครับเอาให้ตำรวจดู ที่ตำรวจเห็นอ่ะคือมุมที่ดูดเนื้อ